สองในสี่ขั้วอำนาจใหญ่นั้นเสร็จยูตะไปแล้วอีกหนึ่งคนจะเป็นใครนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับมังงะ jujutsu kaisen นะครับผมตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมซึ่งก็เป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับผมยกเว้นอาทิตย์ที่แล้วนะเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการงดไปนั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายูตะเนี่ยจัดการไปแล้วถึงสองขั้วอำนาจใหญ่นะครับผมในอาณานิคมเซนไดเลยก็ว่าได้ซึ่งจะเป็นใครนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าหาอ่านมังงะนี้ได้ที่แอปมังงะพัทนะครับแล้วก็ถ้ามีคำพูดคำจาคำไหนหรือว่ารูปภาพที่นำมาประกอบรูปไหนเนี่ยทำให้เข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยและเราเนี่ยขอย้อนกลับไปในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่สักเล็กน้อยซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยจะเป็นตอนที่ยูตะเนี่ยเพิ่งจัดการกับตัวของรูฟเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยก็จะได้สู้กับตัวของคุโรรุชิเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่านะตอนนั้นเนี่ยเป็นแค่การสู้กันระหว่างตัวยูตะแล้วก็กลุ่มแมลงสาบกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ต้องการจะกินพวกชาวบ้านเนี่ยเป็นอาหารซึ่งทำให้ตัวของคุโรรุชิเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะครับกับการที่ตัวของยูตะเนี่ยไปยุ่งนะครับผมเกี่ยวกับการกินของเขาก็เลยจะกินยูตะซะแทนเลยซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากตอนที่แล้วนะครับผมที่ตัวของคุโรรุชิเนี่ยต้องการจะกินยูตะนะครับผมและณตอนที่แล้วเนี่ยคุโรรุชิก็เลยได้หยิบดาบนะครับผมหรือว่าปังตอที่มีชื่อว่าดาบแห่งชีวิตที่เน่าเปื่อยออกมานะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มที่ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากันเลยดีกว่าเปิดมาในตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นตอนที่คุโรรุชิเนี่ยเริ่มเอาปังตอนั้นเนี่ยฟันใส่ยูตะนะครับผมแต่ทางด้านยูตะเนี่ยหลบได้แล้วก็ใช้คาตานะของเขาเนี่ยฟันแขนของคุโรรุชิเนี่ยขาดไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาคาตานะเนี่ยปักไว้กับที่แขนที่ขาดไปนะครับผมหลังจากนั้นยูตะเนี่ยก็เข้าสู้ด้วยมือเปล่านะครับผมกับคุโรรุชิแล้วก็สามารถที่จะอัดคุโรรุชิเนี่ยให้กระเด็นไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของยูตะเนี่ยก็ได้หันกลับไปหยิบดาบนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะพุ่งเข้าไปโจมตีใส่คุโรรุชินะครับผมโดยการฟันใส่คุโรรุชินั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ทำการฟันไปซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าคุโรรุชิเนี่ยเขาจะเอาแขนของเขาเนี่ยมาบล็อกดาบของตัวยูตะเอาไว้นะครับผมมันเลยทำให้ตัวของยูตะในตอนนั้นเองเนี่ยเรียกได้ว่าก็ยังสร้างบาดแผลให้กับคุโรรุชิได้ไม่ถึงแบบว่าเท่าที่ควรนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคุโรรุชิเนี่ยจะใช้ฝูงแมลงสาบของเขาเนี่ยอ้อมล้อมตัวของยูตะเอาไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอ้อมล้อมจนเป็นเหมือนพายุเลยก็ว่าได้ ซึ่งณเวลานั้นเองเนี่ยตัวของยูตะนั้นเนี่ยเขาได้นึกในใจนะครับว่าฉันเนี่ยกำลังถูกจับตามองนะครับผมซึ่งตัวของยูตะเนี่ยน่าจะสัมผัสได้ถึงตัวของริวแล้วก็ทาคาโกะแล้วนะครับว่ากำลังจับตามองเขาอยู่นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยยูตะก็เลยได้มีการนึกต่อว่าน่าจะเป็นผู้เล่นสองคนที่มีคะแนนสูงสุดคุโรรุชิเนี่ยเป็นวิญญาณคำสาปเหมือนที่ฉันเนี่ยเคยทำกับตัวของอิตาโดริยูจิก่อนที่ฉันเนี่ยจะปล่อยมันออกมาได้ด้วยการปล่อยพลังงานด้านบวกนะครับผมจากเทคนิคคำสาปย้อนกลับนั่นเองนะครับผมเข้าสู่ร่างกายของมันแต่ฉันไม่ได้ต้องการให้อีกสองคนนั้นเนี่ยรู้ว่าฉันเนี่ยสามารถใช้เทคนิคคุณไสยย้อนกลับได้นะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นความคิดของยูตะนะครับผมที่อยากจะเก็บไพ่ตายเนี่ยเอาไว้นะครับผมไม่อยากจะเผยไตในตอนนี้ซึ่งคุโรรุชิหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการต่อแขนของเขานะครับผมแล้วก็ได้ง้างปังตอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะฟันใส่ยูตะและยูตะเนี่ยก็เลยได้มีการนึกต่อเลยนะครับผมว่าและลิกาเนี่ยก็ปกป้องทุกคนเนี่ยอยู่ที่สนามนะครับผมทุกคนในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงชาวบ้านที่ตัวของยูตะเนี่ยปกป้องไว้เมื่อตอนที่แล้วนะครับและยูตะก็เลยได้มีการพูดต่อว่าฉันต้องการที่จะจัดการกับคุโรรุชิเนี่ยโดยไม่ต้องใช้เทคนิคคำสาปย้อนกลับหรือว่าต้องเรียกลิกะมาช่วยนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นความคิดของยูตะและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคุโรรุชิเนี่ยก็จะมีการพูดออกมาด้วยนะครับผมในจังหวะที่กำลังจะเล่นงานยูตะนะครับคุโรรุชิเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาว่าทำไมแกต้องเข้ามายุ่งด้วยทำไมแกต้องฆ่าพวกเราและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของยูตะเนี่ยที่ได้ยินแบบนี้เนี่ยก็เลยได้ส่งสีหน้าอันอำมหิตเนี่ยไปหาคุโรรุชินะครับแล้วก็ได้มีการพูดขึ้นมาว่างั้นฉันขอถามนายกลับแล้วกันนะทำไมแกถึงต้องฆ่าคนด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยคุโรรุชิเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบมาเลยนะครับว่าฉันชอบรสชาติของเหล็กนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นธาตุเหล็กในตัวคนหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยคุโรรุชิก็ได้ทำมือขึ้นมานะครับผมเป็นเหมือนสัญลักษณ์บางอย่างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้มีการพูดว่าทำให้มองไม่เห็นทำให้มองไม่เห็นนะครับผมและต่อมาเนี่ยก็ได้มีแมลงสองตัวเนี่ยโผล่ออกมานะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าภวังค์แมลงดินนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยแปลเป็นไทยมาให้หลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยก็จะโดนอ้อมล้อมอีกแล้วนะครับผมด้วยแมลงของคุโรรุชิซึ่งยูตะเนี่ยได้ปักดาบลงไปตรงกลางนะครับผมและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะปล่อยพลังไสยเวทออกมามันจึงทำให้พวกแมลงพวกนั้นที่ล้อมเขาเป็นพายุเนี่ยแตกออกนะครับผมพอแตกออกเนี่ยยูตะก็เลยได้ไปจัดการไอ้แมลงสองตัวที่ตัวของคุโรรุชิเนี่ยเพิ่งเรียกออกมานะครับผมหรือว่าจะเรียกว่าภวังค์แมลงดินก็ได้ ซึ่งจัดการไปแล้วสองตัวนะครับผมโดยการฟันนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยยูตะเนี่ยก็ได้หันหลังนะครับผมแต่คุโรรุชิเนี่ยก็ใช้จังหวะนั้นเนี่ยพุ่งเข้ามานะครับเพื่อที่จะเอาปังตองเขาเนี่ยฟันใส่ยูตะนะครับผมแต่ยูตะด้วยความที่มีเซนส์ในการต่อสู้มากเนี่ยก็เลยได้หันกลับมานะครับแล้วก็ใช้ดาบบล็อกได้ทันนั่นเองและในจังหวะที่ยูตะใช้ดาบบล็อกนั้นนะครับผมไอ้ปังตอนั้นเนี่ยมันก็เลยได้ปล่อยอะไรออกมาสักอย่างนะครับผมตรงด้ามที่ฟันกับยูตะนั่นเองซึ่งเป็นเหมือนกระสุนเลยซึ่งมันทำให้ตัวของยูตะเนี่ยโดนโจมตีเข้าไปที่หัวไหล่นะครับผมทางด้านซ้ายนั่นเองซึ่งณตอนนั้นเนี่ยยูตะคิดในใจนะครับว่าฉันตั้งตารอสิ่งนี้แต่บ้าจริงนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอการโจมตีครั้งนั้นของคุโรรุชิเนี่ยทำให้เส้นเลือดเนี่ยขึ้นตรงใบหน้าของยูตะเลยนะครับผมแล้วก็ได้มีแมลงสองตัวเนี่ยโผล่ออกมาจากตรงแผลที่ยูตะโดนโจมตีเมื่อตะกี้นะครับผมแต่ยูตะเนี่ยก็หันกลับไปจัดการไอ้แมลงสองตัวนั้นได้นะครับผมซึ่งทำให้บาดแผลของยูตะณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลึกพอสมควรเลยนะครับผมและตัวของคุโรรุชิเนี่ยเลยใช้จังหวะนั้นนะครับเอาปังตอเนี่ยพุ่งเข้ามาฟันตรงลำตัวของยูตะเข้าไปเต็มๆเลยนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยเลยทำให้ยูตะเนี่ยกระอักเลือดเลยก็ว่าได้ซึ่งริวแล้วก็ทาคาโกะเนี่ยที่มองอยู่นั้นนะครับเขาเนี่ยก็เลยได้มีการพูดขึ้นมาเลยนะครับผมสำหรับตัวทาคาโกะเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่ามันจบแล้วเหลือแต่เพื่อกลืนกินเขานะครับผมและในจังหวะนั้นเองนะครับคุโรรุชิเนี่ยก็กำลังจะบีบคอตัวของยูตะนะครับผมแล้วก็กำลังจะกระชากตัวของยูตะขึ้นมานะครับผมทางด้านยูตะเนี่ยก็ได้ลืมตาขึ้นมานะครับแล้วก็ได้จับหน้าของคุโรรุชิเหมือนแบบแหกปากออกนะครับผมแล้วก็ได้ทำการเอาปากตัวเองเนี่ยกัดเข้าปากตัวของคุโรรุชินั่นเองนะครับผมซึ่งหลังจากที่ตัวของยูตะเอาปากกัดปากคุโรรุชิเนี่ยร่างกายของคุโรรุชิก็แตกสลายเลยนะครับผมหรือว่าจะเรียกว่าถูกปัดเป่านั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูตะเนี่ยก็ได้ปล่อยคุโรรุชินะครับผมแต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ยทั้งริวแล้วก็ทาคาโกะเนี่ยก็ได้อึ้งนะครับผมกับการกระทำของตัวยูตะในครั้งนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านโคกาเนะของยูตะเนี่ยก็เลยได้โผล่ออกมาแล้วก็บอกว่าคุณโอโคสึยูตะคุณเนี่ยได้รับห้าคะแนนนะครับผมหลังจากนั้นยูตะก็ทำความสะอาดใบหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้แมลงตัวนั้นเนี่ยไม่รู้มันกินอะไรมาบ้างก็เลยต้องทำความสะอาดนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวสกปรกหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านริวเนี่ยที่ยืนมองการต่อสู้อย่างใจจดใจจ่อเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าวิชาคุณไสยย้อนกลับอย่างนั้นเหรอแต่เปลี่ยนเป็นพลังด้านบวกปากคือระยะที่สั้นที่สุดจากฝ่ามือและสมองของเขาของเขาในที่นี้เนี่ยก็คือของคุโรรุชิดังนั้นเนี่ยเขาจึงส่งพลังด้านบวกเนี่ยผ่านทางปากต่อปากไปยังที่หัวสมองของคุโรรุชินะครับผมหรือว่าไปยันหัวของคุโรรุชินั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ายูตะเนี่ยปล่อยพลังนะครับผมเหมือนคลื่นเสียงอะไรทำนองนี้แต่เป็นพลังด้านบวกนั่นเองและตัวของริวเนี่ยก็เลยได้มีการพูดต่อนะครับว่า แต่ฉันเนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นแน่ขยะแขยงสกปรกที่สุดนะครับผมซึ่งริวเนี่ยเราก็รู้กันดีว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียบร้อยนะครับผมแบบว่าพวกสำอางอะไรทำนองเนี้ยผมเผ้าก็ต้องเซ็ตนะครับผมแต่งตัวก็ดูดีเขาคงไม่มาทำอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับผมและหลังจากที่ตัวของริวพูดเสร็จนะครับก็เลยได้มีเสียงเสียงนึงเนี่ยโผล่ขึ้นมาว่าดูเหมือนว่านายเนี่ยจะสามารถใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับได้สินะเจ้าหนูซึ่งแน่นอนนะครับเสียงนั้นเนี่ยเป็นเสียงของทาคาโกะที่ลงมากระซิบข้างหูของยูตะซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยทำให้ยูตะเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยก็เริ่มบิดเบี้ยวนั่นเองนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าพลังงานด้านบวกเนี่ยสามารถที่จะจัดการนะครับผมกับวิญญาณคำสาปได้นะครับก็สำหรับตอนนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ต้องรอดูตอนต่อไปว่าตัวของยูตะนั้นเนี่ยจะสามารถรับมือกับทาคาโกะได้หรือเปล่าเพราะดูแล้วดูเหมือนว่าทาคาโกะเนี่ยจะเริ่มเป็นฝ่ายที่บุกมาก่อนนะครับและยูตะเองเนี่ยเรียกได้ว่าต่อสู้ต่อเนื่องเนี่ยมาถึงสองคนแล้วนะครับและแต่ละคนเนี่ยก็เป็นระดับขั้วอำนาจใหญ่ของอาณานิคมเซนไดทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูฟนะครับแล้วก็มาตัวของคุโรรุชิซึ่งจะต่อด้วยทาคาโกะเลยเนี่ยผมมองว่าตัวของยูตะเนี่ยไม่น่าไหวแต่ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าแปลผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ